แฟนๆชาวเวียดนามตั้งเป้าหมายพร้อมทุบคาซัคสถานใน AVC Challenge ครับ และเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร คอมเมนต์ของแฟนเวียดนามทั้งหมดจะเป็นอย่างไร วันนี้เรามาพูดคุยกันครับ แต่ก่อนที่จะไปพูดคุยกันต้องขอขอบคุณ รถยนต์ซูซูกินะครับมาพร้อมแคมเปญ Your Drink Don't Drive นะครับร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใยเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆของซูซูกิ Cause We Care เหนือความใส่ใจคือความเข้าใจทุกความต้องการ และก็สัมผัส New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมรับข้อเสนอพิเศษมากมายได้เลยนะครับ ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศและก็สอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th นะครับ ขอฝากไว้ในอ้อมกอดดวงใจด้วยนะครับ กับ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าเวียดนามนะครับไม่ได้ไปแข่งใน VNL นะครับวอลเลย์บอลเนชั่นลีกนะครับแต่ถ้วยที่พวกเขาจะได้ลงแข่งนั่นก็คือถ้วย AVC Challenge ครับนะครับและแน่นอนครับแฟนๆเวียดนามเขาก็ตื่นตัวกับถ้วยนี้พอสมควรนะครับพวกเขาหมายมั่นปั้นมือว่าจะเป็นแชมป์ของรายการนี้ครับและแน่นอนครับคู่แข่งคนสำคัญของเวียดนามครับนั่นก็คือคาซัคสถานครับซึ่งถือว่าเป็นทีมอันดับที่ 5 ของเอเชียรองมาจากจีนญี่ปุ่นไทยแล้วก็เกาหลีใต้นะครับแล้วก็มีคาซัคสถานด้วยนะครับที่เป็นคู่แข่งคนสำคัญของเวียดนามครับทีนี้ครับเพจของเวียดนามครับเขาก็ได้ตื่นตัวในเรื่องนี้พอสมควรครับโดยพวกเขาหมายมั่นปั้นมือว่าพวกเขาจะชนะคาซัคสถานให้ได้นะครับซึ่งคาซัคสถานตอนนี้นะครับเป็นทีมอันดับที่ 45 ของโลกและเป็นทีมอันดับที่ 5 ของเอเชียนั่นเอง ซึ่งเวียดนามเขาก็มีแผนการอันแยบยลครับในการที่จะโจมตีคาซัคสถาน โดยเวียดนามครับเขาประเมินว่าพวกเขาเนี่ยเลยครับจะต้องเล่นกันอย่างเต็มที่มากๆในการคว่ำคาซัคสถานลงให้ได้ เพื่อที่จะตีตั๋วไปใน Challenger ครับเพื่อจะแย่งตั๋ว VNL ในอนาคตนะครับและเนื้อหาใจความทั้งหมดคอมเมนต์ต่างๆของแฟนเวียดนามจะเป็นอย่างไรเราไปพูดคุยกันเลยครับโดยคอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าแพ้ไม่เป็นไรเกมนี้เราต้องเล่นให้เต็มที่และคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าต้องสู้อย่างหนักถึงแม้ว่าคาซัคสถานจะเหนือกว่าเราแค่ไหนแต่เราก็ต้องสู้เพื่อสีธงชาติของเราและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าคาซัคสถานไม่ได้ดีกว่าเราสักเท่าไหร่ความสูงไม่โดดเด่นเท่าไหร่ถ้าเวียดนามเล่นได้ดีเหมือนตอนซีเกมและเอเชียนคัพแน่นอนว่าเราจะชนะคาซัคสถานได้แหมช่างมั่นใจซะเหลือเกินนะคาซักไม่หมูนะครับกว่าเราจะก้าวข้ามเขาได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับบอกไว้ก่อนนะคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าการที่เราเจอกับคาซัคสถานนี้มันเป็นจุดวัดกันเลยว่าใครจะเป็นอันดับที่ 5 ของเอเชียและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าถ้าเราผ่านในรอบนี้ไปได้แน่นอน Challenger ครับเรามีโอกาสที่จะชนะเหมือนกันโอ้โหอันนั้นมีเบลเยียมนะต้องใจเย็นๆนะมีเบลเยียมแล้วก็มีทีมที่ตกจาก VNL มาผสมลงมาไอ้นี่มันนัวกันอีกนะเพราะฉะนั้นองค์มองว่าใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าถ้าเราจะก้าวหน้าเราต้องปราศจากความกลัวเวียดนามสู้ได้อยู่แล้ว และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าตราบใดที่เกมรับยังมั่นคงฉันเชื่อว่าเวียดนามมีโอกาส 50-50 ในการที่จะเอาชนะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าโฟที่จะฉีกหน้าคาซัคสถานคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเวียดนามแข่งน้อยไปไม่มีเวลาซ้อมเยอะซ้อมไม่ตรงกันอาจจะทำให้เราแพ้พ่ายก็เป็นไปได้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันคาซัคสถานผ่านเวทีระดับโลกมาในการชิงแชมป์โลกซึ่งเวียดนามไม่มีประสบการณ์ที่จุดตรงนั้น และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าใจเย็นๆตอนนี้เวียดนามอาจจะยังแพ้คาซัคสถานอยู่ก็เป็นไปได้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาสงสัยครับว่าทำไมฟุตบอลเนี่ยคาซัคสถานได้ไปเล่นในยุโรปแต่พอมาเป็นวอลเลย์บอลกลับมาเล่นในแถบเอเชีย และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันคิดอยู่เลยว่าบิสจูเยนจะได้ไปเล่นไหมแต่เหมือนข่าวออกมาว่าเขาจะไม่ได้ไปเล่นนะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาถามว่าเวียดนามอยู่อันดับที่เท่าไหร่ของโลกแล้วก็มีคนมาตอบนะครับว่าตอนนี้เวียดนามหลุดในการจัดอันดับโลกไปแล้วนะครับแต่ก่อนหน้านี้อยู่อันดับที่84ของโลกคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าคาซัคสถานเนี่ยมีตัวผู้เล่นจากอัลไทมาเยอะมากๆและอัลไทก็ไม่ได้เข้าชิงกับเราและประเทศไทยเข้าชิงกับเราเราชนะไทยเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นว่ากันไปนะแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าอย่าดูถูกไต้หวันนะอูก็มองว่าหลายๆทีมเนี่ยอูว่าก็ดูถูกไม่ได้นะโอเคแหละคาซัคสถานเป็นทีมที่ไปกล้าขวางคอเวียดนามก็จริงแต่อิหร่านอินโดนีเซียไต้หวันเนี่ยตรงเนี้ยประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับพวกเขาไม่หมูนะครับแล้วคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าอันดับ15ของโลกอย่างทีมชาติไทยเนี่ยก็อาจจะมีอายบ้างนะตอนเจอกับเราเพราะฉะนั้นนี่ครับอันดับที่45เราชนะได้สบายๆอยู่แล้วไปอายตรงไหนวะเนี่ยทีมชาติเรายังไม่เคยแพ้กันเลยนะ <laughs> พูดไปเรื่อยแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าตอนนี้ทีมชาติคาซัคสถานอ่อนแอลงกว่าเดิม <laughs> แล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเราเรียกบิสทูเยนกลับมาเถอะว่ากันไปนะครับก็แม่และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าคาซัคสถานไม่เท่าไหร่แค่ตัวใหญ่ทักษะยังห่างจากพวกยุโรปมากแค่ปรับสภาพจิตใจของเราให้เป็นนักสู้อีกหน่อยเวียดนามชนะได้อย่างแน่นอน และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนชาวเวียดนามครับที่เขาพูดถึงในรายการ AVC Challenge ครับนะครับที่ตอนนี้พวกเขาก็หมายมั่นปั้นมือมากๆที่จะเป็นแชมป์ในรายการนี้ให้ได้นะครับแต่ว่าแน่นอนครับก้างขวางคออย่างคาซัคสถานเนี่ยคงไม่ยอมปล่อยไปง่ายๆนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันครับว่าเวียดนามจะไปถึงฝั่งฝันหรือไม่นะครับและเพื่อนอะไรครับคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับเราก็จะนำเสนอเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวสารในวงการวอลเลย์บอลไทยหรือวอลเลย์บอลเวียดนามแบบนี้เอามาพูดคุยกันครับรู้เขารู้เรารบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งครับผมสวัสดีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ